ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับกับเมาเรคคอร์ดนะครับ รายการเมนูเทรดเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดูสภาพของ SET Index นะครับ SET Index ยังคงฟอร์มตัวอยู่ในแนวโน้มขาลงนะครับ แต่มีการ rebound ขึ้นมานะครับ แนวต้านด้านบนที่ ต้องระมัดระวังคือประมาณ หนึ่งสามสองศูนย์ นะครับ ซึ่งก็ใกล้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ปิดอยู่ที่ หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด นะครับ เซ็ตเองเนี่ยสามารถ ดีตัวได้แรงนะครับ ไปที่ หนึ่งสามสามสี่ ก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับวันพรุ่งนี้เพราะว่าสภาพตลาดต่างประเทศเนี่ยบวกค่อนข้างจะดีนะครับ ก็อาจจะ มีเซนติเมนต์ในการที่จะยกตัวขึ้นไปได้นะครับ แต่ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ต้องเฝ้าระวัง เรามาดูหุ้นที่น่าสนใจในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ สิงหาคมนะครับ ก็ยังจะเน้นหุ้นที่เป็นแข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับ ตัวแรกเลยเป็น CHAYO นะครับ CHAYO อย่างที่บอกไปในวันสองวันก่อนนะครับ จากที่ยกตัวขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้บวกไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ วันพรุ่งนี้มีสองเคสนะครับ อาจจะย่อลงมา ที่ประมาณ แปด บาทนะครับ หรือ จะยกตัวเพื่อทดสอบแนวต้านที่ เก้า บาทนะครับ จุดคัดลอสของตัว CHAYO นะครับ เบื้องต้นเลยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเก้า นะครับ ถ้าไหลลงมา แต่จริงๆตรงนี้เป็นจุดแนวรับนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นยาวนิดนึงก็ ก็ยังถือได้นะครับ จุดที่ต้องคัดทิ้งนะครับ ก็คือ เจ็ดจุดหกห้า นะครับ สำหรับ CHAYO นะครับ DOD นะครับ ก็กราฟยังคงเป็นการ sideway up นะครับ แล้วก็นะชนจุด trend line ด้านล่าง แล้วก็ยกตัวขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ ยืน เก้า บาทนะครับ ยืนเหนือ เก้า บาทได้นะครับ วันพรุ่งนี้อาจจะทดสอบที่ เก้า บาทนะครับ ไม่ควรหลุดนะ เพื่อ ยกตัวขึ้นไปทำ New High นะครับ แล้วก็ทดสอบตรงประมาณ เก้าบาทแปดสิบห้า นะครับ แต่ถ้าไหลต่ำลงมานะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ เก้า บาทเป็นจุดหนีนะครับ จุดที่จะ Stop Loss ของตัว DOD คือ แปด บาท นะครับ ไม่ควรลงมา TACC นะครับ ทำ New High ไปนะครับ ประมาณ หกจุดห้าศูนย์ หกจุดสี่ห้า ไม่ควรหลุดนะครับ เพื่อที่จะค่อยๆไซด์เวย์ยกตัวขึ้นไปนะ ถ้าหลุดลงมาก็รอรับอยู่ตรงประมาณ ห้าบาทแปดสิบห้า หลุดกว่านี้ให้หนีก่อนนะครับ XO นะครับ ลักษณะกราฟคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ยกตัวขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ การย่อตัวนะครับ ไม่ควรหลุดต่ำกว่า เก้าจุดสองห้า นะครับ ถ้าหลุดลงมานะครับ อาจจะสะสม กำลังใหม่อยู่ที่ประมาณ แปดจุดสี่ห้า นะครับ หลุดจากนี้คัดนะครับ CKP นะครับ CKP เองทดสอบ หก บาทนะครับ ก็ วันพรุ่งนี้เองต้องยืนตัวให้สูงกว่า ห้าจุดแปด ให้ได้นะครับ แล้วก็ แนวรับเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า นะครับ จุดที่สองนะครับ จุดแรกอยู่ ห้าหกห้า แล้วก็ ห้าห้าศูนย์ นะครับ ไม่ควรหลุดต่ำกว่า ห้าสองห้า นะครับ คัดทิ้งนะครับ MAKRO ครับ MAKRO เองนะครับ เป็นการทดสอบ high นะครับ แล้วก็ทำ high ไปเรียบร้อยนะครับ ทำตึ้งขึ้นไปนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นเคสนี้นะครับ ต้องเบรกขึ้นไปแท่งใหญ่ๆเลยนะครับ ที่ประมาณ สี่สิบแปด บาท อะไรประมาณนี้ครับ หรือไม่เช่นนั้นมีสองเคสครับ กลับมาสะสมกำลังใหม่นะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง บาท นะครับ นี่หลุดจากนี้คัดไปก่อนนะครับ เพราะว่าขึ้นมาค่อนข้างไกล RBF นะครับ ตรงนี้กราฟก็หลังจากหลุด cap balance ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ยกตัวขึ้นมาที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ตามตัวนี้ยังคงถ้ายังไม่ยืนเหนือ สิบจุดสี่ศูนย์ ได้ก็ยังเป็นการ ไซด์เวย์สะสมกำลังได้อยู่ที่ เก้า บาท ถึง สิบจุดสี่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการไซด์เวย์เพื่อที่จะยกตัวขึ้นไปด้านบนนะครับ หรือเบรกตัวขึ้นไปเลยก็ก็ยังไม่ได้เสียทรงนะครับ MAJOR นะครับ วันนี้ก็บวกเล็กน้อยนะครับ หุ้นที่เรานี่มาคือว่าหวดบวกไม่ต้องเยอะแล้วก็มี upside บ้างนะครับ ตัว MAJOR เองแนวต้านอยู่ที่ประมาณ สิบแปด บาทนะครับ ส่วนแนวรับก็คือ สิบหกจุดสอง ก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ควรหลุดต่ำกว่า สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ ให้ cut ลงมาก่อนอาจจะไหลลงมา ที่ สิบสาม บาทเพื่อเก็บกรอบสะสมไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ต้องระมัดระวังนะครับ สิบห้าจุดเจ็ด ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ถึงสถานการณ์ต่างประเทศจะดีแต่ SET Index บ้านเรามันไม่ได้ ดีเหมือนอย่างคนอื่นนะครับ ดูกราฟเซตนะครับหักหัวลงนะครับ แต่ดาวโจนส์นะครับ เป็นหักหัวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะเทียบกันเลยก็ไม่ได้นะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับ